พาเพื่อนๆมาชมหน่อไม้ที่สวนค่ะ ออกหน่อให้กินเยอะแยะไปหมดเลยค่ะนะคะ มีทั้งหน่อเล็กหน่อใหญ่ค่ะ หน่อไม้นะคะ ก็มีกินทุกอย่างปลูกแบบผสมผสานค่ะ เนี่ยหน่อไม้ก็ออกหลายหน่ออยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเก็บหน่อไม้ไปฝากเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็ไปหน่อไม้ชะซังมนนะคะ ตัวนี้ออกหน่อเหมือนกันนะคะ หน่อเล็กหน่อใหญ่ค่ะ หน่อไม้ ก็ปลูกไว้หลายกออยู่เหมือนกันนะคะ นะคะ เนี่ยเริ่มออกหน่อกันแล้ว ฝนมา เนี่ยหน่อไม้ก็เริ่มออกกันแล้วค่ะนะคะนี่นะ ไม่อดไม่อยากนะคะ ปลูกแบบผสมผสานอยากกินอะไรก็ได้กินนะคะค่ะเนี่ยก็ปลูกหน่อไม้ไว้หลายกออยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ลำออกลำโตแล้วค่ะนะคะ หน่อไม้นะคะ หน้าฝนนะคะหญ้านี้ยังงามเลยค่ะนะคะแต่เราก็ปลูกแบบอินทรีย์นะหญ้านี้เราก็จะแบบใช้ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ ใช้แบบเหยียบย่ำแล้วก็ตัดเอาค่ะ ต้นไม้ก็ค่อยๆโตแล้วค่ะนะคะหญ้าก็รกอยู่เหมือนกันต้นสาเกนะคะ สาเกก็ใกล้โตแล้ว น่าจะอีกปีหน้าก็น่าจะได้กินลูกแล้วค่ะ ขนุนค่ะ อีกสักปีกว่า2 ปีก็น่าจะออกลูกแล้วค่ะ ต้นเริ่มโตแล้วนะคะ อินทผลัมนะคะหญ้าก็รกอย่างมากเลย <laughs>